เสาร์ที่ 22 เนาะเสาร์ 22 มีนา 2568 พามาเดินชม บรรยากาศตอนกลางคืน รู้สึก ครึ้มๆหน่อย <laughs> ก็จะออกมาเดินผ่อนคลาย เพื่อให้จิตใจ คงที่ก่อนที่จะเข้าห้องนะครับ ก็เลยอย่าให้เสียไหนๆก็เดินผ่อนคลายแล้วก็อยากจะให้ เห็นบรรยากาศของ ถนนพญาไทถนนที่สวยอีกถนนสายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูแล้วกัน เดินไปเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่ครับ ก็สวยดี ถนนพญาไท ก็คือถนนที่ตรงมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหม แล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆนู่นก็จะเป็นไปถึง พญาไทราชเทวี แล้วก็ยาวไปถึงแยกปทุมวัน แถวนู่นเลยครับ สยามสแควร์ มาบุญครองนั่นแหละ ที่ใครเรียกมาบุญครองก็ได้เนาะ MBK Center อะไรเงี้ยแล้วแต่ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อย ไปเป็นเพื่อนกันนะครับ เนาะ ยังไม่กินข้าวเลย ไม่รู้จะกินอะไร เบื่อข้าวครับ ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อยากกินแล้วอะเหมือนท้องมันไม่สบายอะ ช่วงนี้มันมวนๆท้องมันแบบ บอกไม่ถูกในร่างกายอะครับ แต่ก็พยายาม ให้มันแบบ <laughs> คงที่ที่สุด ในร่างกาย ก็จะได้แบบ ใช้ไปนานๆเนาะแต่ว่ามันรู้สึกไม่ค่อยสบายในท้องเราก็เลยไม่อยากจะกินอะไรเท่าไร นะครับ อะไม่เป็นไร เดินไปด้วยกันก่อน <laughs> เรา มีพลังใจอยู่แล้ว ถนนก็รถก็มีเยอะพอสมควรในช่วงประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ ก็ยังถือว่ามีรถวิ่งอยู่ เยอะอยู่ วันเสาร์ด้วยเหรอมั้งเย็นวันเสาร์คนก็จะ ออกไปเที่ยวอะไรงี้เนาะ ออกไป ทำธุระส่วนตัวออกไปเที่ยวตอนกลางคืน เย็นวันศุกร์เย็นวันเสาร์ เป็นคืนที่ คนออกไปเที่ยวเยอะมากๆอะไรเงี้ย แถวนี้ก็จะ มีร้านค้าร้านอะไรที่แบบปิดตัวไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าทำไมเพราะว่าถนนมันก็ เจริญดีนะแต่ว่า ร้านอะไรมันก็แบบปิดตัวไปอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเกิดจากอะไร ก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็น เพราะว่าเศรษฐกิจบ้างแหละ เป็นเพราะโควิดมั้งอะไรเงี้ย <laughs> มั้งนะครับไม่รู้เหมือนกัน อาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับ เราเดินไปแต่ที่อยู่ได้คือนี่ อยู่ได้ตลอดทุกที่ ไม่ว่าอยู่ตรงหัวระแหงของ ตรงซอยไหน ยกเว้นที่ซอยที่ผมอยู่นะไม่มี ร้านเนี่ย เซเว่นอีเลฟเว่นเลย ก็จะเป็นซอยที่เงียบสงบตั้งแต่2 ทุ่ม จะไม่มีอะไรละ แล้วอีกอย่าง คือตรงไหนแบบเจริญเจริญหน่อยก็จะมีแบบตึกสูงใหญ่เกิดขึ้นมากมายนะครับ นี่ คอนโด ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็จะสามารถ มาลงทุนใครมีตังค์เนาะ คอนโดลงทุนเริ่ม 7.99 ล้านบาท มีตังค์สัก10 ล้าน ตังค์สัก20 ล้านเนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมเริ่มที่ 7.99 ล้านบาท สุดยอด <laughs> ใครมีตังค์มาลงทุนนะครับใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยการเดินทางก็สะดวกเลยนะ ข้างบนมี รถไฟฟ้า BTS เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้ม โผล่มาจากตรง อนุสาวรีย์อะไรประชาธิปไตยมาเรื่อยๆมาผ่านที่ราชเทวีอ่ะสายสีส้มก็จะผ่านมาอีก เนี่ยตรงเนี้ยถ้าใครมีเงินมีอะไรมีทุนนะ ลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ คอนโดอะไรเงี้ย แต่ว่าค้าขายไม่ค่อยบูมนะช่วงเนี้ย แถวอนุสาวรีย์เนี่ย เพราะว่าเหมือนกับคนเดินน้อยกว่าสมัยก่อนเยอะเลย เหมือนพูดเหมือนนานเลยเนาะแต่ก็นานจริงเลยผมมาอยู่อนุสาวรีย์ประมาณ10 ปีได้แล้วมั้ง10 ปีก็ ก่อนหน้านี้10 ปีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคึกคักมาก คนเดินก็เยอะอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกซบเซาไปหลังจากที่โควิดหายไปแล้ว การค้าการอะไรมันก็ยังเหมือนไม่กลับมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์อะไร ใครมีตังค์มาเลย เพราะว่า มันจะอยู่คู่กับการเดินทางที่สะดวกอะอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะในกรุงเทพมันจะค่อนข้าง เสียเวลากับการเดินทางเยอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้า สถานที่พักตรงไหนอยู่ใกล้แหล่ง ท่องเที่ยวอยู่ใกล้โรงพยาบาลหรือ การคมนาคมขนส่งรูปแบบสาธารณะหลายๆรูปแบบเนี่ย ก็จะสามารถเดินทางได้สะดวกแล้วก็มันจะเป็นจุดดึงดูดหนึ่งที่ทำให้คนอยากจะมาอยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้แยกพญาไทแล้วนะ อนุสาวรีย์เชื่อมต่อพญาไทตึกสูงๆเกิดขึ้นมากมายครับ คอนโดโรงแรมต่างๆคอนโดมิเนียมใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะอะไรเพราะอยู่ใกล้รถไฟฟ้า เดี๋ยวรถไฟฟ้าสายสีส้มก็มาอีก อยู่ไม่ไกลจากประตูน้ำใบหยก ต่อถึง สยามเซ็นทรัลเวิลด์ คือช่วงนี้ มันมีอะไรที่ให้เที่ยวให้เดินดูอะไรเงี้ยเยอะครับ เพราะฉะนั้นในย่านนี้มันก็เลยเป็นที่ที่น่าอยู่ ถามว่าแออัดไหมก็แออัดแต่ว่า มันไม่ได้ถึงกับเหมือนแถวแถว สาทร อะไรแถวนู้นเนาะแถวนู้นค่อนข้างจะแออัดกว่าแต่แถวนี้มันก็ยังมีที่ใจ ประมาณว่าตึกใหญ่สูงใหญ่ยังไม่ได้เยอะเต็มพื้นที่ทุกตารางนิ้วขนาดนั้น นะครับ ก็จะยัง อย่างใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ชัยก็จะมีสวนสันติภาพบ้างมีอะไรล่ะ หลายๆอย่างอย่าง มี หลายๆส่วนน่ะเนาะคือมันไม่ได้แออัดอะพูดง่ายๆครับ เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ตึก ใบหยกทาวเวอร์2ประมาณอย่างเงี้ยครับ ส่วนตึกต่างๆเหล่านี้มันก็ มีมานานแล้วแหละแต่ว่า มันก็ เป็นไปตามสภาพ ตามกาลเวลาบางทีก็ บางช่วงก็เห็นคนเยอะนะแต่บางช่วงก็คนน้อยบ้าง ตึกบรรณสอนเองที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่แต่ก่อนเด็กนักศึกษานักเรียนร้านค้าร้านอะไรแบบเต็มเลย ใครที่เคยมาแถวๆตึกบรรณสอนแยกพญาไทมันจะรู้ดีแต่เดี๋ยวนี้ ติวเตอร์หรือ โรงเรียนสถานความงามต่างๆที่อยู่บนตึกบรรณสอนเมื่อสักครู่ก็หายไปเยอะแล้วครับ หายไปเยอะเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันนะเนาะเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเรียนที่ติวเตอร์ก็ได้ มันเรียนผ่านระบบ conference เรียน แบบไฮเฟก เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนรู้ด้วยตัวเองแบบเขาเรียกอะไร lifelong learning เรียนรู้ตลอดชีวิต คุณอยู่ตรงไหนอยู่ ที่ไหน บนโลกใบนี้ขอให้มีอินเทอร์เน็ต เปิดมือถือขึ้นมาหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาก็สามารถเรียนรู้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลย ธุรกิจพวกติวเตอร์ถ้ามัน ไม่ได้อยู่ในที่แหล่งอย่างสยามเนี้ยโอเคสยามอาจจะยังอยู่ได้แต่ถ้ามันไม่อยู่ตรงนั้นจริงๆที่ไม่อยู่ในแหล่งที่วัยรุ่นหรือเด็กที่จะไปเรียนจริงๆผมว่าแบบอยู่ยากนะ ในสมัยนี้นะครับ อันนี้ถนนอะไรอะศรีอยุธยานะครับ ถนนศรีอยุธยาก็สวยดีเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเอาสายต่างๆลงแล้ว สื่อสายไฟอะไรต่างๆมันก็จะค่อนข้างโล่งนิด ตึกใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเช่นกัน เนี่ยชอบที่ไม่มีสายอะไรระยงระยางอะเนาะ มันดูให้แบบทำให้เหมือนมีอารยธรรมมากขึ้นนะ ก็เงียบ เงียบหรือเปล่าไม่เคยเงียบมั้งถนนสายนี้ ศรีอยุธยาสวยดี เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ นู่นแหละ เดินวนจาก อนุสาวรีย์ชัยมา พญาไท ศรีอยุธยา กลับไปที่ แถวๆรางน้ำ เพื่อกลับไปหอพักเราใต้ทางด่วน ราชวิถีครับ โอ้เหนื่อยเดินไปด้วยคุยไปด้วย <laughs> คุยไปคุยมาก็9 นาทีแล้วเนาะ เร็วเหมือนกัน นี่เราเดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะ สั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอา ไม้กล้องมาถือ ไม้เสียบ เขาเรียกไม้เสียบไก่ <laughs> เรียกซะเสียเลย นั่นแหละ คือใช้มือถืออาจจะแบบ น้องหนูเต็มเลย นี่แหละสิ่งที่ต้องขจัดอีกในกรุงเทพ ถ้าสมมุติขจัดแบบขยะอะไรหรือว่าทางเท้าให้มันแบบดูดีอะแล้วมันสามารถ ที่จะแบบ ลากไปได้ง่ายๆลากกระเป๋าเวลาชาวต่างชาติมาลากกระเป๋าอะไรแบบเนี้ย ให้มันลากได้ง่ายๆมันก็จะ ดีมากๆจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีและน่ามาเที่ยวเราไปต่างประเทศเห็นไหมต่างประเทศนี่เขาจะทำแบบ เวนคืนที่ตึกเลยนะ ตึกก็จะกลายเป็นข้างบนเป็นร่มใช่ไหมข้างล่างกลายเป็นที่เดินแล้วก็พื้นจะเรียบมากๆสามารถลากกระเป๋ามันจะไม่มีรอยต่อแบบนี้ อย่างของไทยมันจะมีรอยต่อนู่นนี่นั่นพอสมมุติว่า เราแบบเข็นกระเป๋ามาใช่ไหมมันก็ต้องยกอะไรเงี้ยหรือไม่ยกก็ต้องเสี่ยงกับล้อของกระเป๋าที่มันจะอาจจะพังได้ง่ายขึ้นเห็นไหมพื้นมันก็ไม่เรียบ พอไม่ได้เรียบก็ นะก็ยังต้องยอมรับสภาพ เนี่ย แล้วเราต้องมาเจอแบบคลื่นๆแบบนี้ใช่ไหม ไปๆมาๆเมืองไทยก็น่าเที่ยวแต่ว่าก็อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องขยะเรื่องอะไรต่างๆเขาจะมีเวลาเก็บของเขาแหละ แต่ว่ามัน ก็นะ แล้วอีกอย่างคือ ทางเท้าสวยๆอ่ะบางทีก็จะกำจัดปัญหาเรื่อง วินมอเตอร์ไซค์หรือมอเตอร์ไซค์แกร็บอะไรต่างๆที่ขึ้นมาวิ่ง บนทางเท้ากับคน ไม่ได้ บางทีเราจะต้องทั้งเดินไปด้วย มองหลังมองหน้ามองหลังว่าจะมีรถมอเตอร์ไซค์มาตามหลังเราหรือเปล่า นะครับ เนี่ยถ้าขจัดปัญหาต่างๆเหล่านี้ออกไปได้รถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งข้างล่างไปรถ คนก็เฉพาะคนก็อยู่ข้างบน ไม่ให้มีทั้งคนทั้งรถขึ้นมาบน ทางเท้า คนเดินมันก็ไม่ไหวแล้วอีกอย่างคือรถขึ้นมาวิ่งมันก็เสียเร็ว เสียเร็วอะไรพื้นมันเสียเร็ว รู้สึกจำได้ว่าทำพื้นทำ ทางเท้าแถวๆราชเทวีแถวๆ ศรีอยุธยาแล้วก็รางน้ำแถวเนี้ยไม่นานมานี้เอง แต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มผุพังแล้วมันพังแล้ว เดินไปก็จะเริ่มถ้ามีน้ำมีอะไรมันก็จะกระชอนออกมาแล้วอะ ไม่ไหวเห็นไหม เนี่ยถ้าทำเรียบๆดีๆนะแล้วก็เดิน เวลาลากกระเป๋านะ จะดีมากๆเลยอะ แต่ว่านะ ประเทศไทยค่อยๆพัฒนาไปเนาะ อาจจะยังสู้ต่างประเทศไม่ได้หรอก เอาง่ายๆคือ ขจัดปัญหาเรื่องหรือปลูกฝังจิตวินัยอะ เรื่องการทิ้งขยะให้ได้ก่อนนะ ต่างประเทศเห็นไหมที่ประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาอย่างญี่ปุ่นเขาแยกขยะนะเขาจะทิ้ง แยกประเภทขยะว่าประเภทนี้นู่นนี่นั่น ไปเห็นไปที่ฟุกุโอกะกับ ที่ฮิโรชิมาครั้งหนึ่งอะ คือแทบจะไม่มีขยะเลยครับเพราะอะไรเพราะคนเขามีวินัยในการแยกขยะแล้วก็ในการทิ้งขยะให้เป็นที่ อีกอย่างมี ต้องมีภาชนะหรือว่าอุปกรณ์ในการให้เขาทิ้งขยะไม่ว่า ถังขยะหรืออะไรก็ตามแต่เป็นถุงดำก็ตาม จะต้องมีไว้ อย่างหนึ่งก็คือถ้ามันไม่มีพวกอุปกรณ์การทิ้งขยะแล้ว ก็ไม่สามารถ เราเดินหา ที่ทิ้งใช่ไหมไม่มี มารวมกับ ความไม่มีวินัยกูไม่เดินหาแล้วอะไรโทษทีครับกูไม่เดินหาแล้วกูทิ้งตรงนี้แหละกูอยากจะทิ้งกูก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องหลายๆส่วน พัฒนาทั้งวินัยของคน พลเมือง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการ ที่จะ support ในการทิ้งขยะให้เป็นที่ด้วยอะไรเงี้ยครับ เนี่ยเราเดินผ่านมาเราเห็นขยะสักถังไหม ยังเนาะ มีแต่แบบกองที่เขาแบบเนี้ยกองไว้สำหรับ มีรถ ขยะมาทิ้งมารับเอาเป็นเวลา ก็เลยนะ ไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> ตามนั้นแหละ แต่เราให้ดูเมืองแล้วกัน เมืองมันสวยอยู่แล้วไง เอาสายเอาอะไรลงแล้วเมืองมันสวยก็อยากจะให้แบบพื้น ทางเท้าอะไรเงี้ยมีความสวยตามมาด้วย ขยะมันน้อยลงอะไรเงี้ยเนาะ สวยไหมล่ะ แต่เสียอย่างเดียวเลย แล้วก็มีขุดนะ แต่อีกอย่างหนึ่ง คนไทยเป็นคนที่เก่งมากเลย เก่งในการขุดอ่ะ ขุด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 ทางเท้าเอ่ย ขุดถนนเอ่ย แต่ขุดแล้วอ่ะ มีความสามารถในการปะคืนให้มันแบบเรียบเหมือนเดิมอ่ะ น้อย อะไรรู้ไหม เพราะเนี่ยเห็นไหม เกิดจากการขุดการอะไรเงี้ย หรือการรถขึ้นมาวิ่งก็ตามแต่ละ พอคุณขุดแล้วใช่ไหมพวกคุณไม่ได้ปะคืนไว้ให้มันแบบเรียบๆเหมือนเดิมมันก็กลายเป็นแบบเป็นหลุมนิดๆพอฝนตกลงมาหรือคนมา เดินไปเดินมาหรือรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิ่งแป๊บเดียว กลายเป็น หลุมเป็นบ่ออยู่บนทางเท้ามันก็ไม่งาม นะครับ ใครเข้ามาใหม่ๆอาจจะถามว่าบ่นอะไรเนาะ ไม่ได้บ่นแบบนี้ <laughs> มานานแล้วล่ะขอบ่นหน่อยเพราะว่า พามาเดินดูถนนแล้วก็ดูเมืองตอนกลางคืนไงครับ เมืองมันสวยอยู่แล้วแต่ว่าทางเท้ามันไม่ค่อยโอเคไงก็เลยบ่นๆอยากจะให้มันมีทางเท้าเรียบๆเหมือนต่างประเทศที่เวลาเราไปเที่ยวเนาะ ลากกระเป๋ามันก็จะได้แบบง่ายๆ เห็นไหม มันก็เหมือนจะสวยนะมันก็เหมือนจะมีอารยสถาปัตย์ มีทางลาดเนี่ยอารยสถาปัตย์ใช่ไหมให้คนที่แบบอาจจะมีต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการเดินนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สวยเห็นไหม มันก็ไม่ได้เรียบร้อยแบบมันมีรอยต่อเห็นไหมพอลงจากทางเรียบทางลาดแล้วไปไหนอะเนี่ยเห็นไหมพอทางลงทางลาดมันก็ไม่ได้มีทางลาดให้ไปต่อ การเชื่อมต่อมันจะยังไงอะ ก็ไปไม่ได้ก็ไม่สะดวกอยู่ดี เนาะ คิดเหมือนผมไหมอะ ใครคิดเหมือนก็ทักหนึ่งมาหน่อยกดหนึ่งมาหน่อย คือ ทำครึ่งๆกลางๆอะผมว่า พอเอาแบบ รอดไปอะบางทีอะ มันก็จะมีรอยต่อ ระหว่างการเดินทางอยู่มันก็เลยทำให้อาจจะ บางส่วนบางคนที่เขาต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการเดินทางมา เสียโอกาสที่จะมาท่องเที่ยวประเทศไทยไปนะครับ พื้นก็ไม่ได้เรียบเลย อะไรเงี้ย ฉันต้องใช้วีลแชร์ อุ้ยทางลาดมีนะบางที่พอฉันลงทางลาดเสร็จ ไปเจอทางนูนทางที่แบบ ลงไม่ได้ <laughs> เขาก็ไม่อยากมาไงเพราะว่าเขาก็ไม่อยาก จะเป็นภาระให้ใครอะไรเงี้ยเนาะ ไหนจะเป็นเมืองที่ศรีวิไลแล้วก็ เอาให้มันศรีวิไลทุกอย่างไป อะไรเงี้ย นะครับ นี่เราจะเดินถึงแยกแล้วเนี่ย อ๋อ นี่เราเพิ่งเห็นถังขยะเห็นไหม ตลอดถนนศรีอยุธยาที่เราเดินมา <laughs> เพิ่งเห็นถังขยะใช่ไหม แต่ก่อนหน้านี้มันจะมีเฉพาะถุงที่ดำๆแบบนั้นสำหรับเวลาเขา หรือว่าเขาถังขยะมารวมกันเพื่อรอรถขึ้นหรอ แต่ว่าตรงที่ผ่านมาไม่มีถังขยะหรือแบบอุปกรณ์สำหรับ คนทิ้งขยะเลยนะมันไม่มีเลยอะ บางทีถ้าไม่มีจิตสาธารณะหรือไม่มีวินัยในการทิ้งขยะผมก็เดิน ผมไม่เดินหาแล้วอ่ะไม่เดินหาถังขยะแล้วผมก็จะทิ้งตรงนั้นแหละอะไรเงี้ยสมมุตินะ ก็ไม่ไหว แยกนี้ จตุรทิศเนาะตรงไปนู่นจตุรทิศออกพระรามเก้า ตรงไปจตุรทิศพระรามเก้าไปนู่นออก ซ้ายมือเข้า ดินแดง ขวามือไป ราชปรารภ ประตูน้ำไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตรงนี้เห็นไหมเพิ่งทำได้ไม่นานนะ ทางเท้า ปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด เนี่ยแตกหมดละ ไป ประเทศใหม่หมดละไอ้พื้น จากที่สวยๆเนาะ เดี๋ยวก็มีคนมาขุดอีกนะคอยดู แล้วยิ่งต่อไปเดี๋ยวจะมีเห็นไหมมีรถไฟฟ้าสายสีส้มกำลังจะสร้างด้วยนะ ทางเท้าอะไรก็อาจจะแบบ มีส่วนได้รับผลกระทบไปด้วย หรือเปล่า เราจะเดินไปถึง ร้านข้าวแถวแถว ซอยรางน้ำแล้วแบบ ค่อยจะลงไลฟ์เนาะครับ ใครทำอะไรอยู่บ้างครับ คุยกันได้นะครับทักมาให้กำลังใจกันได้ เห็นไหม เครื่องจักรของรถไฟฟ้าสายสีส้มกำลังแบบ ลุยกันแล้ว สถานีราชปรารภใช่ไหมตรงนี้ แรกๆรู้สึกมันจะเป็นสถานีอะไรวะ สถานีรางน้ำไม่ใช่ใช่ไหม มันหรือมันเปลี่ยนมาเป็นซอยละสถานีราชปรารภตามหลังอะไร เข้าใจว่าอย่างนั้นหรือว่าสถานีราชปรารภตั้งแต่ไหนแต่ไรใครรู้แบบทักมาบอกหน่อย เครื่องจักรกำลังทำงานแล้วครับ เครื่องจักรใหญ่ อันนั้น Airport Link Airport Link Airport Rail Link หรือเอราวัณ ที่เชื่อมต่อเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ เดี๋ยวต่อไปถ้าเป็นแบบเครือข่ายโยงแล้วก็จะมี รถไฟฟ้าเชื่อม3สนามบินนะครับ ดอนเมือง สุวรรณภูมิอู่ตะเภา ซึ่งก็ไม่รู้ตอนไหนนะ ก็รอดูต่อไปเรื่อยๆ ไทยแลนด์ เดี๋ยว ก็มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วนี่ ไปถึงอะไรเฟสแรก ถึงโคราชเหรอ เดี๋ยวจากโคราชก็จะไปถึงนู่นหนองคายไปนู่นไปเรื่อยๆ พัฒนาไปมีการพัฒนาไปเนาะ เสา ต่างๆจากนี้ก็ เพราะว่ามันบังไปด้วย barrier กับไอ้ผ้ายางผ้าแบบนี้ฝั่งนี้ก็ยังพอได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้บังอะไรมาก แต่ฝั่งนู้นบังไปละเพราะว่า ถ้าไม่เสร็จ รถไฟฟ้าใต้ดินไม่เสร็จก็ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฝั่งนู้น ใครอยู่ได้ก็อยู่ใครไม่อยู่ก็ย้ายออกเหมือนแถวๆรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สร้างมาก่อนหน้านี้ หลายๆร้านก็ต้องแบบ ปิดตัวไปเพราะว่า คืออย่างว่ามัน อะไรแล้วเพราะว่ามันเดินทางมาไม่ได้ก็เป็น ร้านอะไรฝั่งนู้น ถึงจะมี walkway ก็เหอะ ทำทางเดิน walkway ให้คนเดินนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สะดวกอยู่ดีถ้ามี แต่ก็ว่าไม่ได้เนาะเพราะว่ามันต้องกั้น ปลอดภัย กั้นระหว่างพื้นที่ เขาออกเพราะว่า จะสร้างนี่มั้งแต่ก่อนเป็นต้นไม้เป็นอะไรเงี้ย ต้นไม้เยอะมากเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีต้นไม้ละ นี่ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่า ใกล้ๆจะถึงปากซอยรางน้ำแล้วนะครับ ไปนู่นเห็นไหมซีซั่นสยามโฮเทลก็คือเซนจูรี่พาร์คโฮเทล สามเหลี่ยมดินแดง สามเหลี่ยมดินแดงก็ ออกไปถึงวิภาแล้ว ตรงนี้ต่อไปจะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้ว กำลังก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วล่ะครับ ถึงปากซอย รางน้ำพอดี เหมือนจะไม่หยุด หยุด หยุด เหมือนเขาจะไม่หยุดให้ทั้งที่มันไฟเขียว กลัวผมไม่กล้าข้ามถนน ถึงมีไฟเขียวๆปิ๊ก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 ก็ บางทีเหมือนเขาจะไม่ได้หยุดให้เรา นะครับนำ ภาพ ต่างๆมาฝากกัน พาเดินมาดูนะครับนี่ซอยรางน้ำตอนกลางคืน ก็ยังพอมีคนนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมาเที่ยวบ้างร้านอาหารต่างๆก็เปิดได้อยู่ นะครับ โอเค เดี๋ยว เราจะลงไลฟ์แล้วนะครับ นำภาพมาฝากกัน ขอบคุณที่เดินมาเป็นเพื่อนกันนะครับเดินมาจากนู่นอนุสาวรีย์ชัยบนมาพญาไทมาเรื่อยๆศรีอยุธยาจนมาถึงซอยรางน้ำตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะ ลงไลฟ์แล้วขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับ Not ครับขอบคุณมากๆที่มาดูคลิปนี้มาดูไลฟ์นี้นะครับฝากคลิปต่อๆไปช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะยุ่งอยู่นะครับ แต่ก็ลงคลิปสั้นลงอะไรอยู่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค รักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกท่านครับ รักนะโจ๊กสวัสดีครับ